ลิซ่าอุ่นเครื่องสังเกตหน้าม้าหมื่นล้านริยาดกรี๊ดหนักมาก สเต็ปขึ้นคอนว้าวมาก น้องลิซ่าทำทุกคนลุกฮือ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ล่าสุดสมาชิก BLACKPINK ค่ะ ก็ได้แสดง World Tour BORNPINK นะคะ ที่เมืองริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียค่ะ ก็จัดแสดงคอนเสิร์ต World Tour Asia นะคะ เปิดฉากที่ไทยต่อมาที่ฮ่องกงค่ะ ก็ต่อด้วยที่ริยาดนะคะ อุ่นเครื่องที่ซาอุดีอาระเบียนะคะ น้องลิซ่าเรียกหนามย่อยค่ะ มาลงสตอรี่แบบนี้เลยค่ะ น้องถ่ายรูปคู่กับกระจกนะคะ ความสะโพกผายไหล่พึงค่ะ เรียบๆแต่โคตรคูลอย่างเซ็กซี่เลยละค่ะ ต่อด้วยวิดีโอนี้เลยนะคะทุกคน น้องลิซ่าเดินขึ้นสเตจเฉยๆ มันธรรมดามากจนเกินไปค่ะ เห็นว่าน้องจะชอบรถไฟฟ้ามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะลงจากเครื่องบินนะคะ พบปะแฟนๆ น้องก็จะจบเครื่องเดียวจบเลยนะคะ ก็คือนั่งรถไฟฟ้านะคะ ขึ้นบนสเตจที่ริยาดค่ะ ตามที่น้องได้ลงเลยนะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย พี่ๆการ์ดนะคะ เป็นต้องรีบเดินเร็วๆค่ะ เพื่อสร้างคอนเทนต์นะคะ น้องลิซ่าก็ต้องนิดนึงค่ะ มีพี่ที่ดูแลนะคะ ก็คอยดูแลน้องค่ะ กลัวน้องอาจจะล้มหรืออะไรนะคะ มีพี่มือกลองค่ะ เดินถอยหลังก็คือถ่ายวิดีโออยู่ด้านหน้า สร้างคอนเทนต์เบาๆนะคะ เดินสวยๆมันธรรมดามากจนเกินไปค่ะ ลุคก็น่ารักสดใสนะคะ คลิปนี้แอดให้น้องลิซ่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ ชาร์จแบตเกิน 300% ไปเลยค่ะ โดยอุณหภูมิที่เมืองริยาดนี้นะคะ ก็เป็นเมืองเขตร้อนค่ะ อุณหภูมิณตอนนี้นะคะ ที่แอดได้เช็คดูก็แตะอยู่ที่ 15 องศานะคะ ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 10 องศา ชุดก็ในขณะที่ช่วง sound check นะคะ ลุคก็สบายๆ อากาศก็ไม่ค่อยต่างกันกับประเทศไทยมากนักนะคะ ในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ แฟนๆที่ริยาดต่างก็ตื่นเต้นหนักมาก คือกรี๊ดดังหนักมากเลยนะคะ ไม่แพ้ที่เมืองไทยฮ่องกงหรือแม้แต่อเมริกาเหนือและยุโรปค่ะ ต่างกรี๊ดดังหนักมาก แฟนๆนะคะ ก็คอยวาดรูปนำรูปภาพในการสร้างมีมต่างๆค่ะ เพื่อให้น้องลิซ่าได้เห็นได้มาเชียร์กัน ลูกน้องลิซ่าหน้าม้าหมื่นล้านเริ่มทยอยออกมาแล้วหรือเปล่าคะ เพราะเหมือนหน้าม้าของน้องจะบางๆมากขึ้นค่ะ คือบางมากเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นหน้าม้าจริงหรือหน้าม้าปลอมค่ะ ก็มีความเต่อขึ้นคือสั้นขึ้นอีกด้วย ก็ไม่ทราบว่า World Tour ครั้งนี้นะคะ น้องลิซ่าจะโชว์หน้าผากหมื่นล้านไหมคะ เราก็มารอลุ้นกัน ในส่วนของแฟนชาวไทยค่ะ ต่างก็ขึ้นแท็กหลายแท็กด้วยกัน คลิปนี้แอดก็ลงดึกมากๆเลยละค่ะสำหรับใครๆยังไม่หลับนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์อยู่เป็นเพื่อนแอดกันได้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ